พี่กา วันนี้เราจะไปหาของกินที่ไหนกันดีล่ะคะ
เดี๋ยวเราบินไปทางริมฝั่งมหาสมุทรตรงโน้นกันดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะพี่ ทางนั้นน้องยังไม่เคยไปเลย โอ้โห ตรงนี้ข้าวปลาอาหารเยอะแยะเลยค่ะพี่
สงสัยชาวบ้านคงเอามาเซ่นไหว้พญานาคที่นี่ละมั้ง
โอ้ย หมูเห็ดเป็ดไก่เพียบเลย
หืม นั่น เนื้อย่าง ชิ้นเบอร์เริ่มเลย หอมหอม น้องลองกินดูสิ
อืม อร่อย แล้ว นี่มันน้ำอะไรอ่ะ
นี่มันเหล้านี่นะ อ้าว น้องกา เมาแล้วเหรอ
โอ้ยอิ่ม <laughs> มื้อนี้อร่อยสุดๆไปเลย <laughs> พี่กา เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำตรงโน้นกันดีกว่า
เฮ้ย น้องกา น้องกาไปไหนแล้ว น้องกา <laughs> น้องกากลับมาก่อน อย่าทิ้งพี่ไป พี่จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเจ้าอ่ะน้องกา <laughs> น้องกา
และนั่นเพื่อนเราไปนั่งโวยวายอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ พวกเราไปดูกันหน่อยเถอะ สหาย เจ้าเป็นอะไรอ่ะ ทำไมร้องไห้ฟูมฟายอย่างนี้ล่ะ
น้องกาเมียรักของข้าโดนคลื่นซัดลงมหาสมุทรไปแล้ว
อะไรนะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
เธอไม่น่าเลย
เราจะทำยังไงกันดีอะ
น่าเสียดายจริงๆ
เอาอย่างนี้ไหม เราต้องช่วยนางกาขึ้นมาให้ได้ พวกเราช่วยกันวิดน้ำในมหาสมุทรนี้กันเถอะ ถ้าน้ำแห้งเราคงจะหานางเจอ
เป็นความคิดที่ดีมากเลย เอาพวกเราช่วยกันเร็วเข้า
โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ น้ำเค็มกัดปากข้าจนเปื่อยหมดแล้ว กาบินไม่ไหวแล้ว น้ำกระเด็นเข้าตา แสบตาไปหมด พวกเราช่วยกันอมน้ำจากมหาสมุทรไปทิ้งแล้ว แต่ดูเหมือนน้ำจะไม่ลดลงเลย น้ำมันก็ยังเต็มมหาสมุทรเหมือนเดิม พวกเราคงไม่มีทางทำให้น้ำแห้งลงแน่ๆเลย
จะทำยังไงพี่ถึงจะได้เห็นหน้าเจ้าอีกครั้งน้องกาผู้สวยสง่าไม่มีใครงดงามเกินเจ้าอีกแล้วเออฮือฮือข้าจะลืมเจ้าลงได้ยังไงน้องกากลับมาหาพี่เถอะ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 
ฮ่าเจ้ากาพวกนี้ ขืนปล่อยไว้แบบนี้ พวกเจ้าได้ตายกันหมดแน่ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย